เราต้องหายใจทางปากนะคะเราก็เจ็บนะถือว่าเจ็บ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนที่สี่ทุ่มแล้วนะคะจะนอนคือคอมันเจ็บเพราะว่าเราต้องใส่ท่อหายใจไงเราวางยาสลบนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตอาการพวกนี้ให้ฟัง อันนี้ให้ดูแผล ที่เจาะเข็มน้ำเกลือนิดเดียวนะคะหนึ่งรูช้ำน้อยมาก แล้วก็มีแผลซี่โครงนะคะ ทุกคนน้อยมากๆเลย แค่นี้เอง เหมือนทำนมเจาะข้างเดียวเนาะโอเค กูไนนะเขาเจ็บคออยู่นะเดี๋ยวมาคุยกันนะคะ บ๊ายบาย ขออนุญาตกินข้าวก่อนก็กินเป็นโจ๊กนะคะอาหารอ่อนๆก็จะดีเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะเราเคี้ยวได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าที่เสียงมันอื้อเพราะว่าเราใส่ก๊อซอุดจมูกแบบนี้อยู่นะคะ จริงๆเมื่อวานที่เห็นก็คือจะมีผ้าก๊อซปิดตรงนี้ใช่ไหมก็เราสามารถเปลี่ยนผ้าก๊อซได้นะคะ เพราะว่าเลือดหรือว่าน้ำเหลืองหรืออะไรเงี้ยของเสียก็จะไหลออกมานะคะ แล้วแต่บุคคลบางคนก็เลือดไหลเยอะน้อยแล้วแต่คนนะคะ แต่ของเราก็ไหลไม่เยอะมากเดี๋ยวจะซับให้ดูนะคะก็จะประมาณนี้ นี่นะคะประมาณนี้เนาะ ซึ่งก็ไม่ได้มีเลือดสดไป ถ้าเลือดสดมันก็จะแดงแบบ ถ้าใครอยากดูคลิปรีวิวว่าเอออยู่เกาหลีอ่ะ
มันมีอะไรบ้างกินอะไรบ้างราคาเป็นยังไง
ก็ไปดูใน TikTok หลักแบงได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะรีวิวไว้เนาะไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำในรีวิวไว้ แต่ว่าแนะนำว่าเต็มๆก็ TikTok นะคะ คืออันนี้มันเป็นโปรตีนที่มันเป็นโปรตีนโยเกิร์ตอะอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยจริงๆนะคะรสสตรอเบอรี่เนาะสิบเจ็ด กรัมโปรตีนนะคะ แล้วก็กาแฟนี้พาสี่พันวอน เพราะว่าเป็นเลมอนเนดบวกเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตนะคะ เช้ากลางวันเที่ยงเนาะ คือจะมีเขียนอย่างนี้ไปเลย แล้วก็มีภาษาเกาหลีนะคะ คือกันลืมได้ดีมากๆเลยเนาะ คือเราอยากให้ที่ไทยอะเล็งเห็นตรงนี้มากเลยอะอยากให้ที่ไทยทำมากเลยเพราะว่ายังมีคนแก่แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่หลงในการกินยานะคะอู้กูจะกินอันไหนเวลาไหนโอ้โกงไปหมดนะคะ ถ้าแบบเนี้ยคือแบบง่ายมากเลยนะคะเป็นซองแพ็คแต่ข้อเสียอาจจะเพิ่มขยะไปนิดนึง แต่จะบอกว่าที่นี่จัดการขยะดีมาก คือเราอย่าไปทิ้งขยะสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ โดนปรับได้นะคะ ขยะเขามีแยกหลายสีเลยอะเห็นไอ้เพิ่มมาทำรีวิวไว้อยู่ คือเราต้องแยกขยะก่อนทิ้งนะคะ เขา strict มากคนที่นี่เขา strict มากๆเรื่องขยะนะคะ แนะนำว่าใครที่ผ่าตัดนะคะ คือตอนแปลงเพศเราอะวันสองวันเราก็คือกิน zinc แล้ว คือตัวนี้อาร์โบนิก zinc ขายของเลย แอท เจ แอล ศูนย์เก้าศูนย์สาม ดับเบิลยู นะคะสั่งกับเราได้เลย อันนี้ร้านเราเองนะคะ zinc อะมิโนแครีนะคะ เป็นแร่ธาตุที่จำเป็นนะคะ ในช่วงที่ผ่าตัดมากๆนะคะอ่ะวิตามินสองตัวที่เราแนะนำนะมีอะมิโน zinc นะคะ ที่ต้องกินช่วงผ่าตัดหรือว่าหลังผ่าตัดนะคะ วิตามิน B รวมนะคะ แนะนำว่าให้เป็น ห้าสิบ บวกขึ้นไปนะคะ หรือ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย นะคะ อย่ากินแบบวิตามิน B รวมของไทย เพราะว่าเป็นวิญญาณวิตามิน B นะคะ น้อยมากจริงๆ วิตามินพวกนี้นะคะ เหมาะสำหรับแบบต้องการในช่วงผ่าตัดมากๆนะคะ อยากจะบอกกินข้าวเสร็จนะคะข้าวสองคำคือกินวิตามินพร้อมไปได้เลยอุ๊ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าตัวไหนมันสำคัญยังไงบ้างนะคะ บีรวมเนี่ย เหมาะอยู่แล้วนะคะ ที่จะต้องกินเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยโอ๊ยดูกินอาหารครบแล้วครบจริงๆหรอ มื้อที่แล้วกินอะไรคะ ได้วิตามินเท่าไหร่คะ ถ้าจะให้ได้วิตามินอะเราต้องกินอาหารที่หลากหลายและเยอะมากๆนะคะ เราก็จะได้พลังงานที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็น้ำตาลเราอาจจะอ้วนได้เนาะอย่างเช่นที่เรากินอาร์บอนิกซีนะคะ ใครที่แกจริงๆเขาออกแบบมาเพื่อที่จะลดสิวลดความมันผมร่วงและเล็บ แต่ zinc อะมันไม่ได้ดูแลแค่นั้น มันดูแลในเรื่องของอย่างอื่นด้วยนะคะดีเปิดชีทโน้ตให้เลย คือ zinc จริงๆอ่ะเป็นโคเอนไซม์เนาะที่ทำให้เอนไซม์ในร่างกายสามกว่าสามร้อยกว่าชนิดทำงานได้ดี ถ้าขาด zinc ไปเอนไซม์พวกนี้จะทำงานไม่ได้ เหมือนเป็นคู่หูนะคะ ผู้ช่วยเนาะคือเหมือนกัปตันอะที่ขับเครื่องบินคนเดียว ถ้าไม่มีผู้ช่วยก็ทำงานอาจจะไม่ดีนะคะ จริงๆอะอันนี้จำเป็นนะคะ คือต้องมีผู้ช่วยเนาะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ในเรื่องเอนไซม์ที่กำจัดอนุมูลอิสระนะคะมันต้องไปช่วยกันนะคะ แล้วตัวนี้มีบทบาทในการทำงานของภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาว T and B cell นะคะ lymphocyte เนาะแล้วก็ลดการอักเสบนะคะ โดยยับยั้งนะคะ เอ็น เอฟ kappa B นะคะ ปรับสมดุลไม่ให้มากเกินไปสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ สังเคราะห์โปรตีนรักษาบาดแผลนะคะ ช่วยในการเติบโตและพัฒนาระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ ช่วยในเรื่องของการได้กลิ่นและรสชาติ คนติดโควิดควรกิน zinc นะคะ ช่วยในการเจริญเติบโตของเชื้อราและไวรัส จึงถูกนำมาใช้รักษาสิวและรักษาหวัดเนาะควบคุมความมันแล้วก็ support การนอนได้นะคะ จะบอกว่า zinc นะคะ มันไม่สะสมในร่างกายต้องได้รับทุกวันนะคะ ถ้าคุณไม่ได้กินหอยนางรมทุกวันก็คือคุณขาด zinc นะคะ เพราะว่า zinc มีมากในหอยนางรมนะคะ อาการที่บ่งบอกว่าคุณขาด zinc แล้วนะคะ ก็คือการรับรู้รสและกลิ่นผิดปกติ มีจุดขาวๆบนเล็บมือนะคะ มีปัญหาโรคผิวหนังต่างๆ ผิวที่มันไม่แข็งแรงเนาะ ผมร่วงนะคะ แต่ว่าต้องไปดูวิตามิน B รวมดิแนะนำว่าใครผมร่วง B รวม zinc แล้วก็ไบโอติน แต่ B รวมแบบนี้มันจะมีไบโอตินอยู่มาอยู่แล้วนะคะ เนี่ยจริงๆไบโอตินก็คือวิตามิน B นั่นแหละนะคะ มีแผลในปากนะคะ หรือว่าใครฮอร์โมนเพศชายต่ำก็คือต้องปรึกษาแพทย์ก่อนใช้นะคะ คือ zinc สามารถ support ฮอร์โมนเพศชายได้ แต่ว่าถ้าเรากินปริมาณต่อวันเนี่ยหนึ่งเม็ดมันคือ สิบห้า มิลลิกรัม ซึ่งเป็นปริมาณที่ทุกคนต้องได้รับต่อวัน สิบห้า มิลลิกรัมต่อวันทุกวันนะคะ เรากิน สอง เม็ดได้ สามสิบ มิลลิกรัมก็ยังโอเค ผู้หญิงกินได้นะคะ แต่ถ้ามากกว่า สามสิบ หรือ สี่สิบ ห้าสิบ มิลลิกรัมเนี่ย อันนี้ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะ เพราะว่า zinc เองมันมีข้อเสียตรงที่ว่า พอถ้าเราได้ zinc มากๆนะคะ มันจะไปกดทองแดงเนาะ จะทำให้เราขาดทองแดงหรือว่า copper นะคะ ก็แนะนำว่าถ้าใครกิน หกสิบ มิลลิกรัมต่อวันเนี่ย ต้องกิน copper หรือว่าทองแดงเพิ่มด้วย แล้วไม่หมดแค่นั้นนะคะ L-Cysteine ก็กระตุ้นการทำงานของร่างกายเนาะ พวกนี้มันคือกรดอะมิโนทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน ตรงหน้าผากตรงนี้เริ่มบวมนิดนึงนะคะ นิดนึง เจ็บๆหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงตานะคะ เริ่มเขียวแล้วเนาะ เริ่มออกชมพูม่วงๆนะคะ อ่า ปลายจมูกเหมือนเดิมนะคะ โอ้ ทุกคนปากเปื้อนมาก ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สกปรกมากเลย อันนี้เป็นข้าวมาเรียกโปรตีนที่เรากินเมื่อเช้าอะกับข้าวโจ๊กเมื่อกี้นะ เนี่ยไม่บวมเห็นไหมถ้าบวมอ่ะมันจะแบบตุยไปเลยตาก็จะเขียวนะคะ คือช้ำน้อยมาก คือแบบ Amazing ไม่รู้ว่าเราดูแลร่างกายดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในเรื่องของการดูแลร่างกายอีกรอบหนึ่งนะคะ ในส่วนของความรู้สึกณตอนนี้นะคะ ก็ตึงๆนะคะ ตรงจมูกไม่ได้เจ็บไม่ค่อยไม่ค่อยปวดนะคะเนาะแล้วก็รู้สึกเลยว่าเออมันแน่นแหละ เพราะว่ามีผ้าก๊อซในโพรงจมูกนะคะมีปัญหาโพรงจมูกนะคะ แล้วก็ถ้ายักได้อ่ะตึงตึงเจ็บหน่อยนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราแนะนำว่าต้องเตรียมนะคะ ก็คือลิปมันนะคะต้องมีไว้เลยนะคะ เราใช้เป็นของทาร์ตนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลย หรือว่าจะลิปมันยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราออกจากห้องผ่าตัดมาแล้วปากเราจะแห้งแบบแห้งมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้ของดรจาร์ดก็ดีเหมือนกันนะคะ ซื้อที่เกาหลี หรือว่าใครจะใช้ลาเดใครจะใช้อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยแต่ลิปมันต้องมีนะคะหลังจากห้องผ่าตัดนะคะ ก็ตอนนอนเนี่ยเมื่อคืนก็คือค่อนข้างที่จะทรมานนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราต้องนอนหัวสูงนะคะ หรือว่านอนนั่งนอนเนาะแล้วแต่บางคนนะคะ อย่างเช่นของเราเนี่ยไม่ได้นั่งนอน แต่ว่าเป็นการนอนหัวสูงก็คือหมอนสองใบนั่นเองนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีที่ประคบเย็นมาให้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ประคบนะคะ เพราะว่ามันยังไม่บวมเนาะค่อนข้างที่จะหลับยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องหายใจทางปากนะคะ แล้วก็เราจะเจ็บคอมากๆเลยทุกคนนะคะ เพราะคอของเราเนี่ยมันโดนส่วนท่อหายใจนะคะ คือเราต้องวางยาสลบสอดท่อเข้าไปตรงคอนะคะ คือการสอดท่อเนี่ยมันไปเสียดสี มันไปถูกมันก็ทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ตรงนั้นเนาะ การเจ็บตรงคอเนี่ยเป็น feel ให้ทุกคนนึกคือเหมือนคล้ายๆกับการที่เราไม่สบายแล้วเราคออักเสบเจ็บคอมากกลืนน้ำลายแล้วเจ็บ แต่ถ้าไม่กลืนน้ำลายก็คือไม่ค่อยเจ็บเนาะ แต่เสียงก็จะแหบ เพราะว่าแนะนำว่าตั้งแต่เขาให้เริ่มดื่มน้ำได้นะคะ ก็คือค่อยๆจิบน้ำเนาะ การหายใจลำบากนะคะ ปากก็จะแห้งนะคะ เราต้องเติมลิปมันตลอด ก็คือนอนดึกนะคะ ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยกว่าจะหลับนะคะ ขนาดมีแบบ Black Night ช่วยแล้วเนาะ เพราะว่ามันก็ยังหลับยากอยู่ อันนี้ Black Night ช่วยเรื่องของการนอนนะคะ เรากินทุกคืนเลยนะคะ ช่วยเรื่องของความจำด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาการนอนนะคะ นอนหลับยากตื่นสะดุ้งอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่า Black Night เนาะสิบวันเห็นผลเลยนะคะ ซื้อได้นะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนคือลูกอมนะคะ ที่ใส่สารลดการอักเสบหรือใส่อะไรที่มันลดการอักเสบการชุ่มคอได้จะดีมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นยี่ห้อที่เราชอบในไทยก็คือมันจะเป็นโพโพลิสที่มันเป็นสเปรย์แต่เขาทำรูปแบบลูกอมมานะคะ ที่นี่ไม่มีขายนะคะแนะนำว่าซื้อพกมาด้วยถ้าจะมาเกาหลีเนาะแต่ต้องเลือกที่ลูกอมที่ค่อนข้างที่จะมีสรรพคุณลดการอักเสบนะคะ หรือว่าช่วยในเรื่องของการลดการเจ็บคอได้นะคะ ไม่ใช่ไปเลือกอะไรมามันอาจจะเป็นแย่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็อาจจะเจ็บตรงซี่โครงนะคะ ก็คือเป็น feel คล้ายๆแบบว่าความเจ็บมันแล้วแต่คนจริงๆแต่เราอ่ะเหมือนแบบว่ายก weight อะทุกคนยก weight หนักๆแล้วก็จะไม่เมื่อยหน่อยนะคะ คือก็พยายามใช้มือข้างซ้ายแทนเนาะแล้วก็พยายามไม่ยกของหนักนะคะ การดูแลทั้งก่อนผ่าตัดตอนผ่าตัดและหลังผ่าตัด จริงๆ การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราอยากให้ทุกคนคือไม่กินของทอดเลยนะคะ หรือว่าเลี่ยงเลยนะคะอาทิตย์สัปดาห์ละครั้งหรือว่ากินเป็น cheat day หรือว่ากินเป็นการสังสรรค์ดีกว่านะคะ เพราะว่าคือของทอดนะคะ เมื่อโปรตีนรวมกับความร้อนนะคะ มันจะกลายเป็นสารที่มีชื่อว่าอะคริลามายนะคะ ซึ่งอะคริลามายเนี่ยมีพิษต่อระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ แล้วก็คนที่กินของทอดมากๆนานๆนะคะ ก็จะเป็นภูมิตกเป็นร้อนในบ่อยขึ้นนะคะ แล้วก็อะคริลามายเนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งด้วยนะคะ ทุกคนอยากให้ระวังกันมากๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงอาจารย์เผื่อไม่เชื่อเรา
ซึ่งอะคริลาไมด์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นพิษกับระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็เป็นตัว carcinogen ด้วยนะครับ เทียบเท่ากับพวกไอยากำจัดศัตรูพืชเลยนะครับ ดังนั้นคนกินของทอดบ่อยๆ กินน้ำตาลเยอะๆนะ นอกจากเตรียมตัวแก่เร็วแล้วก็คือภูมิต้านทานก็จะตกแล้วก็อ่อนแอได้ง่ายนะครับ
เรามีหลักฐานนะคะในการเรียนเนาะคือเราอยากให้ทุกคนมาโฟกัสเรื่องสุขภาพจริงๆทุกวันนี้ที่คนเกิดโรคภัย cancer มะเร็งหลอดเลือดไตเบาหวานเอยเนี่ยเกิดจากการกินของพวกเราทั้งนั้นเลยนะคะต่อให้การแพทย์มันพัฒนาขนาดไหนมีการรักษามียาดีแค่ไหนนะคะก็ช่วยยื้อชีวิตของคุณไม่ได้ถ้าคุณยังใช้พฤติกรรมเดิมๆดูแลร่างกายแบบเดิมๆนะคะที่มันแย่กับสุขภาพนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายเนี่ยสมูทตี้ผักคืออร่อยมากนะคะคือผักใบเขียวปั่นกับกล้วยแบบกับสตรอเบอรี่อร่อยมากนะคะหรือใครจะเอาสูตรไปได้พวกเคลปั่นสับปะรดใส่สับปะรดใส่ส้มอะไรอย่างเงี้ยคือ add on ความอร่อยมันเข้าไปนะคะพยายามกินผักใบเขียวผักสดให้ได้เนาะอาหารพวกนี้อร่อยมากถ้าคุณเปิดใจที่จะกินนะคะบางคนชอบแบบอีอีไว้ก่อนเลยคือเราก็บอกได้เท่าที่บอกแหละท้ายที่สุดแล้วตัวคุณเองนั่นแหละก็คือคนที่จะไม่สบายแล้วก็คนที่จะป่วยส่วนอาหารเสริมไม่ค่อยได้ส่งผลต่อไตค่ะตัวที่ส่งผลต่อไตคือในเรื่องของการทานเค็มนะคะโซเดียมที่มันมากเกินในไทยแล้วก็ในเรื่องของคนที่ไม่กินผักธัญพืชนะคะคือเป็นโรคไตกันเยอะมากอาหารเสริมไม่ได้ส่งผลต่อตับนะคะเราต้องดูแต่ละตัวว่ามันคืออะไรนะคะแต่ตัวที่ส่งผลต่อตับคือยานะคะยาพารานะคะที่เรากินกันทุกวัน
ปวดหัวก็ยาพาราไม่สบายก็ยาพาราปวดไปก็เรือก็ยาพารา
ทั้งที่จริงๆไม่ต้องใช้ยาพาราก็ได้กินแค่แมกนีเซียมคุณก็คลายกล้ามเนื้อลดการปวดไมเกรนลดการปวดต่างๆได้แล้วนะคะซึ่งแมกนีเซียมมีในผักใบเขียวดาร์กช็อกโกแลตกล้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมารีวิวเออฝากติดตามกันต่อไปนะคะพวกแบบ junk food เนี่ยมันก็ไม่ได้เลิกกันง่ายๆมันต้องค่อยๆปรับนะคะอย่าไปซีเรียสนะคะเราแค่มาบอกว่าเออมันมีข้อเสียเยอะนะนะคะการที่คุณจะศัลยกรรมก็คือควรเลือกอาหารในการกินนะคะให้มันหายดีก่อนค่อยไปกินของทอดของมันค่อยว่ากันของหวานค่อยว่ากันนะคะช่วงนี้ก็งดไปก่อน
난, 난, 난 오늘 뭐해? 퇴근한 후에 난, 난, 난 말해 뭐해 늘 그렇게 그래.
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็คือเมื่อกี้เข้าไปถอดผ้าก๊อซออกนะคะแล้วก็มีฉีดยาลดบวมนะคะแล้วก็มีฉายแสงสิบนาทีนะคะตอนนี้เรากำลังจะเดินไปสระผมนะคะก็น้องพัดคนเดิมนะคะ ให้ <laughs> ให้น้องพัดพาไปก่อนเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นสภาพนะคะคือมันเพิ่งมาบวมเมื่อเช้าเว้ยทุกคนคือวันนี้คือเป็นวันที่รอคอยมากๆนะคะเพราะว่าได้ถอดก๊อซออกเพราะว่าเราใส่ก๊อซอยู่สองคืนเนาะมันลำบากตรงที่ว่ามันต้องหายใจทางปากแล้วมันเจ็บมากจากที่เราบ่นว่าเราต้องสอดท่ออยู่แล้วใช่ไหมมันก็จะมีความเจ็บตรงนั้นอยู่แล้วแล้วทีนี้เราต้องหายใจทางปากปุ๊บอะคอมันจะแห้งพอคอมันแห้งอะมันก็จะแบบนอนสองชั่วโมงมันก็ต้องตื่นมาจิบน้ำแล้วก็นอนต่อแล้วก็สองชั่วโมงแห้งแล้วก็ตื่นขึ้นมาจิบน้ำนอนต่อนะคะวันนี้เป็นวันที่รอคอยและอีกอย่างหนึ่งเอาก๊อซออกอะมันก็จะพูดได้ชัดขึ้นนะคะแล้วก็ได้เมาท์มอยเนาะได้ไลฟ์ต่างๆนะคะ
널 다시 만났던 그날 하필 면 꾸미지도 않았는데 눈이 마주친 순간
สำหรับคนที่ทำจมูก จมูกเกาหลีมันจะมีผ้าก๊อซในจมูกเนี่ย คือ สอง วันแรกจะเป็น สอง วันที่ทรมานมากๆ บางคนอาจจะใส่สามนะ อย่างเช่นพี่ที่เรารู้จักนะคะ แต่ว่าโรงพยาบาลอื่นเนาะ ก็คือเขาใส่ผ้าก๊อซอยู่ สาม วัน อยากจะบอกว่าวันที่ช่วงทรมานที่สุดก็คือช่วงที่ผ้าก๊อซอยู่ในจมูกเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยต้องหายใจทางปาก และการที่หายใจทางปากอย่างที่เราพูดไปข้างต้นแล้วว่ามันจะทำให้เรานอนหลับยากมากแก คือนอนไม่หลับเลยพูดง่ายคือนอนไม่หลับจ้ะ โอเค วันนี้ก็ถือว่าวันนี้ฉันจะนอนหลับพักผ่อนให้เต็มอิ่มแล้วพรุ่งนี้ฉันก็จะแบบหายดีนะจ๊ะ เออ นะคะ เป็น feel มั่นเนาะ แล้วก็อีก item หนึ่งที่เราแนะนำว่าควรจะมีและควรจะกินในเรื่องของโปรไบโอติก พรีไบโอติกนะคะ โปรไบโอติกคือเชื้อจุลินทรีย์เนาะ ก็สามารถซื้อตามร้านสะดวกซื้อข้างล่างก็ได้นะคะ คือจริงๆเนี่ยในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของเกาหลีเองอ่ะมีโปรไบโอติกเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบรูปแบบโยเกิร์ต รูปแบบอาหารเสริมหรืออะไรเงี้ยมาซื้อที่นี่ก็ได้ หรือจะซื้อจากไทยมาก็ได้ แต่โปรไบโอติกที่เป็นแบบอาหารเสริมเนี่ยก็ต้องเลือกให้ถูกนะคะ คือมันมีหลาย type มันมีหลายชนิดมาก หลายสายพันธุ์มากๆเลยเนาะ ใครที่แบบกินโปรไบโอติกแล้วท้องอืดก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ ใครที่กินโปรไบโอติกแล้วถ่ายเหลว ก็อาจจะต้องลดปริมาณโปรไบโอติกลงนะคะ โปรไบโอติกมันมีข้อดี แต่ว่าเราต้องใช้ให้มันถูกต้องนะคะ ใช้ให้มันเหมาะปริมาณเหมือนกันนะคะ มันถึงจะดีได้สุดเนาะ พรีไบโอติก พรีไบโอติกก็ได้จากผักธัญพืชต่างๆนะคะ ก็สามารถกินได้ อินูลินอะไรเงี้ย หรือว่าอะโมเนกีนของเรานะคะ ก็สามารถซื้อมากินได้เนาะ คืออันนี้มันจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยเราก็ยังถ่ายไม่สุดเลยนะคะ ก็คือ สอง วันแล้วเนาะ หลังจากที่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือน side effect จากยาปฏิชีวนะอะ เออ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อ ก็คือพูดง่ายๆว่ายาปฏิชีวนะนะคะ มันจะไปฆ่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานะคะ จุลินทรีย์ที่ดีด้วยนะคะ ก็คือจุลินทรีย์ที่ดีมันจะตายไปด้วย คำแนะนำก็คือต้องมีโปรไบโอติก หรือว่ากินโปรไบโอติกทุกวันนะคะ เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์มันอยู่ในร่างกาย แต่จริงๆมันก็โดนฆ่าเกือบทุกวัน เพราะว่าเราก็ต้องกินยาปฏิชีวนะจนกว่าจะหายใช่ไหม ก็แนะนำว่าให้กินโปรไบโอติกเสริมไปด้วยทุกวันนะคะ แล้วก็กินผักกินไฟเบอร์ กินอะไรที่มันมีกากใยนะคะ จะทำให้เราท้องไม่อืดนะคะ จะได้ขับถ่ายทุกวันนะคะ จะได้ขับสารพิษออกมาเนาะ อ่ะมาถึงในเรื่องของห้องผ่าตัดกันก่อน ก็คือเข้าไปห้องผ่าตัดนะคะ ไปถึงพี่พยาบาลเขาก็จะแบบทำทุกอย่างปุ๊บปุ๊บมัดแขนมัดขานะคะ ผ้ารัดตัว แล้วก็เจาะสายน้ำเกลือนะคะ คือแบบ อ่ะยอมรับว่าพยาบาลคนนี้มือเบามาก แกเห็นรอยเข็มปะ แค่นิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆ แล้วก็ไม่เจ็บเลยนะคะสำหรับรอยเข็มตรงนี้ คือเขาจะมีพี่ล่ามเข้าไปอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละก็จะคุยเราแบบว่าเออนู่นนี่นั่นนะคะ บอกว่าให้ทำอะไรนะคะ แล้วก็มีรูป reference ที่เราแบบว่าต้องการไปแปะไว้ในนั้นด้วย คือแบบขำมาก แล้วเราก็แบบเอ้ยขอให้ได้แบบนี้นะอะไรอย่างงี้นะคะ พอสักพักหนึ่งคุณหมอดมยานะคะ หมอวิสัญญีเนาะเขาก็จะมานะคะ แล้วก็ตรวจ ช่องปากเรานิดนึงเพราะว่าเราอะใส่วีเนียร์เขาก็แบบว่าโอเควีเนียร์ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็เขาจะดูในเรื่องของแบบกลัวมีฟันหลุดไหมเพราะว่าเราต้องแบบใส่ท่อท่อช่วยหายใจนะคะเพราะว่าเราต้องสลบเนาะเขาก็จะเช็คปากเราแป๊บนึงเนาะหลังจากนั้นนะคะเขาก็ฉีดยาสลบคือรอบนี้สลบเร็วมากเร็วแบบเร็วมากจริงๆคือแบบพยาบาลฉีดยาหลายตัวมากจืดๆๆๆแล้วสักพักนึงนะคะเฮ้ยเริ่มพูดไม่ชัดคือช่วงนี้ลิ้นแข็งนิดนึงนะคะแล้วสักพักนึงก็เขาก็จะบอกอ่ะเดี๋ยวจะฉีดยาสลบนะคะแล้วก็จะแสบๆตรงปวดปวดกล้ามเนื้อนิดนึงจะรู้สึกเย็นๆอ่ะทุกคนพอพูดแล้วมันก็เออเอาจริงๆในความรู้สึกตอนนั้นมันก็กลัวแหละมันก็มีความแบบ โอ๊ยกลัวนิดนึงแต่เราเป็นคนที่แบบคือเราเป็นคนที่ชอบคุยกับร่างกายตัวเองว่าโอเคเรากำลังจะผ่าตัดนะแกไม่ต้องไปกลัวนะเว้ยคืออันนี้มันจะเป็นยายาสลบนะแกจะรู้สึกแบบนี้นะแกจะเจ็บตรงแขนแบบนี้นะคือเหมือนเราบอกกับร่างกายตัวเองให้ร่างกายของเราเนี่ยรับรู้ไปด้วยเออคือเหมือนเป็นการคุยกับตัวเองอะแกเราก็จะรู้สึกหายกังวลเนาะสักพักนึงก็สลบไปเลยเร็วมากเร็วแบบเร็วจริงๆนะคะเวลาที่สลบนะถ้าจำไม่ผิดคือบ่ายโมงสิบนาทีฟื้นอีกทีนึงเราไม่แน่ใจว่ากี่โมงคือตอนฟื้นอะมันเบลอแต่มารู้ตัวตอนที่หายเบลอคือประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะตอนที่ลุกขึ้นมาจากเตียงได้แต่ตอนที่เบลอคือเบลอแบบเบลอแบบมันสลึมสลือแบบที่แบบจำอะไรไม่ค่อยได้นะเอาจริงๆแบบเออแบบมึนอะมึนยาสลบนะคะก็คือมึนจริงๆเราอะไม่ชอบไม่ชอบแบบเอาจริงๆนะถ้าพูดตามตรงก็คือเราไม่ค่อยชอบ side effect หลังจากที่แบบฟื้นจากยาสลบมาเพราะมันจะเป็นอะไรที่เบลอมากมึนหัวมากทุกครั้งที่ผ่าตัดเราจะไม่ชอบตอนที่แบบฟื้นจากยาสลบแต่ว่าเราต้องทำใจเพราะว่าทุกการผ่าตัดมันต้องสลบอืมและอีแบงก์ก็คือผ่าตัดเยอะมากกูก็งงชีวิตคือต้องสลบทุกปีหรอไม่ไหวแล้วนะหลังจากนี้ไปก็พักไหมหยุดไหมอ่ะสักหน่อยเนาะ <laughs> หาเรื่องหยุดก่อนนะคะเออคือจริงๆก็ไม่ได้อยากผ่าตัดแต่ว่าเป็นคนที่ชอบทำให้มันดีที่สุดอยากแก้ไขให้มันเป๊ะที่สุดแต่หลังจากนี้มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องแก้ไขแล้วนะแต่อยากฉีดไขมันมิจิแต่ว่าก็คงแบบคงไม่ได้ฉีดแล้วเพราะไม่มีไขมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับบางคนบอกว่าเฮ้ยเสพติดศัลยกรรมไหมเฮ้ยแกใจเย็น <laughs> เราไม่ได้เสพติดศัลยกรรมคือเราอะที่ผ่านมาเราก็อยู่ได้ถ้าเราไม่ทำไม่แก้ไขแต่ว่าคือเราอยากแก้ไขมานานแล้วเพราะมันเป็นติดช่วงโควิดเนาะเราอยากให้มันเป๊ะขึ้นคือเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป๊ะชอบอะไรที่มันสมบูรณ์ชอบอะไรที่มันแบบเออฉันสามารถทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้อะเราชอบอะไรแบบนั้นมากกว่าเราก็เลยแบบยอมแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะอืมกลับมาถึงเวลาฟื้นเนาะตอนที่เราเดินมาจากเตียงมานั่งนะคะเพื่อที่จะแบบเหมือนให้มันหายสลึมสลือก็คุยกับพี่รามพอคุยปุ๊บแบบอ้วก ดีนะแบบเรารู้ตัวว่าเราจะอ้วกเราก็บอกพี่เขาแบบบอกพยาบาลเขาก็เอาของรองอ่ะเออถ้วยมารองอ้วกเรานะคะอ้วกออกมาก็เป็นน้ำย่อยแกพออ้วกก็รู้สึกดีขึ้นเนาะแต่ว่ามันก็จะตึงจมูกด้วยแหละแล้วก็จะแสบๆนะคะเออเนี่ยประสบการณ์สลบ ก็ไม่ค่อยชอบอะส่วนตัวคือไม่ชอบไม่ชอบตอนที่ feel แบบฉีดยาเข้าไปมันแสบๆตรงเส้นแล้วก็แบบไม่ชอบอะไม่ไม่ชอบความการสลบจริงๆเอาจริงๆอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องไปกลัวนะคะคือถ้าเราเลือกสถานที่ประกอบการคลินิกหรือว่าเออโรงพยาบาลต่างๆที่มันมีมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าไปกลัวนะคะแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากถ้ายิ่งคิดมากมันทำให้เราแบบไม่กล้าผ่าตัดนู่นนี่นั่นคือบางครั้งการผ่าตัดมันเป็นสิ่งจำเป็นไงที่เราต้องต้องผ่าตัดจริงๆเราก็อย่าไปกลัวแต่ถ้าสมมติเออมันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปผ่าตัดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยว ถ้าสมมุติเอาไว้อัปเดตอีกทีหนึ่งตอนถอดผ้าก๊อซแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวภาพ before ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะถ่ายเก็บไว้ทุกวันเนาะเดี๋ยวไปดูคลิป อี พี ถัดไปนะคะ ซึ่งมารอบนี้ก็น่าจะทำ อี พี ย่อยหลายๆอันเพื่อที่จะให้ทุกคนอ่ะได้แบบดูเห็นชีวิตนะคะ ว่าเอ้ยการพักฟื้นหรือว่าการดูแลตัวเองเนี่ยทั้งก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเนาะก็สามารถอุดหนุนวิตามินของสตังค์แบงค์ได้นะคะ คือมันก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์เข้าเนาะเราไม่ได้รับสปอนเซอร์นะคะ ก็สามารถอุดหนุนกันได้ก็เป็นสปอนเซอร์ตัวเองนะจ๊ะก็คือขายกูต้าอาร์เมนิกนะคะช่วยในเรื่องผิวขาวกระจ่างใสแล้วก็อาร์เมนิกซิงที่ลดบวมได้นะคะแล้วก็กรีนนะคะมีแมกไนท์ช่วยในเรื่องของการนอนนะคะกรีนก็ช่วยในเรื่องของดีท็อกอึนะคะขับถ่ายใครที่อึไม่ออกก็คือควรกินนะคะแล้วก็โลชิปนะคะแล้วก็มีตัวคอลลาเจนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเอารูปแปะทีละอันทีละอันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ bye bye ค่ะเสียงอาจจะอื้อๆหน่อยนะคะก็เฮ้ยอยากให้มัน real อ่ะเอออยากให้มันเห็นจริงๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ